สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม AFK Summoner ครับสำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือ RPG เนาะให้เราจัดทีมไปต่อสู้ตามด่านนั่นเองนะครับ ตอนนี้จะเปิดบน store ไทยแล้วก็มาพร้อมกับภาษาไทยด้วย ส่วนใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ตัวเกมเนี่ยสามารถเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ กดเข้ามาตรงนี้ครับ รูปที่เป็นแบบคอมพิวเตอร์นะฮะนี่ครับผมเห็นไหมเซิร์ฟเวอร์มีเยอะเลยนะครับผมยังไงก็ลองเข้ามาดูกันละกันนะครับอ่ะโอเค กดเข้าไปดูบรรยากาศกันนะครับผม นี่ครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเมนูหลักของตัวเกมนะครับ ซึ่งก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีหลากหลายอันมากๆนะครับ ที่มันจะมีเมนูให้เรากดเข้าไปนะครับ ซึ่งระบบอะไรมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกแค่นั้นเอง เพราะว่าณตอนนี้ ตัวผมเนี่ยจะอยู่ที่เลเวล 19 เท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยวดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ใครสนใจก็ลองเล่นดูก็แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองต่อสู้กันเลยนะครับ ไปดูรูปแบบตัว gameplay กันนะครับนี่ฮะกดเข้ามาตรงแคมเปญครับผมปุ๊บนี่ในส่วนของตรงนี้นะครับมันจะพามาหน้านี้นะครับ ซึ่งก็อันนี้เนี่ยจะเป็นระบบ Idle นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะแบบว่ามีการเก็บเลเวลให้อัตโนมัติแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็แบบว่าเราสามารถที่จะพาไปเก็บเลเวลตามด่านอีกทีหนึ่งได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Idle ก่อนนะครับ ก็เนี่ยมันจะเก็บให้อัตโนมัติแบบนี้ไปเรื่อยครับแล้วมันก็จะเก็บหาของรางวัลแบบนี้ครับกดเข้ามาดูตรงกล่องเนี่ยนะฮะเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับ แล้วก็กดรับเลย นี่ประมาณนี้นะครับ แค่นั้นแหละนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวกดถัดไปอีกทีหนึ่งนะครับปุ๊บนี่ฮะอันนี้เราจะต้องไปต่อสู้เองละนะครับ ตามด่านนะครับก็กดค้นหาครับผม มันก็จะทำการค้นหาประมาณสัก10วินาทีนะครับ แต่จริงๆคือการต่อสู้มันจะ auto อยู่แล้วไงนะครับผมแต่ว่านี้คือเข้าไปในด่านเราจะต้องจัดทีมเองอะไรเองอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะกดสู้รบปุ๊บนี่ฮะเข้ามาหน้านี้นะครับ มันก็จะให้เราทำการแบบจัดทีมลงไปต่อสู้แล้วนะครับ ก็สลับสับเปลี่ยนตัวละครลงได้นะครับ ว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนลงไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เอาตัวนี้ลงนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ เอาตัวนี้ลงแทนนี่ครับ ประมาณนี้เนาะก็แล้วแต่ว่าเราจะสลับสับเปลี่ยนตัวไหนลงไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเนี่ยฮะมันจะเป็นแบบว่าจัดฮีโร่ลงไปอ่ะตามสายนะครับผมพอเราจัดแบบตามสายที่มันกำหนดแล้วเนี่ยเราก็จะได้แบบโบนัสเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเข้ามานะครับนี่ฮะมันจะมีบอกอยู่นะครับ ตามนี้เนาะโอเคมาจัดไปครับสู้รบ นี่โอเค นี่ครับเข้ามาแล้ว ระบบการต่อสู้เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะเป็นการต่อสู้แบบ auto เนาะนะครับผมแล้วก็ใช้ skill auto ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีในส่วนของตัวนี้ครับ การเล่นความเร็วเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็กดเข้ามาเนี่ยมันจะบอกนะครับว่ามันจะปลดล็อกตอนเลเวล 25 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะปลดล็อกก่อนเลเวล 25 ก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องเติม VIP แค่นั้นเองนะครับ เนาะตัวเกมนี้ใส่ฟรีก็อยู่ได้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้นะ นะครับก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับผมอย่าไปซีเรียสครับฟรีหรือเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าเราขยันเนี่ยเราสามารถที่จะแบบสู้กับสายเติมได้นะ นะครับแค่นั้นแหละ สายเติมมันแค่จะไปเร็วกว่าแค่นั้นเองนะครับ นี่ฮะระบบการต่อสู้จะเป็นประมาณนี้ครับสังเกตว่าถ้าเกิดว่าลูกไฟขึ้นอย่างนี้เนี่ยนะครับตัวละครตัวนั้นๆจะใช้ skill ได้แล้วนะครับผม นี่ฮะ skill ตัวละครผมจะยังมีไม่เยอะนะครับคือมันจะปลดล็อกตามระดับ tier นะครับผมซึ่งในส่วนของ tier เราก็จะต้องไปอัปเกรดตัวละครอีกทีหนึ่งด้วยอ่ะเสร็จแล้วครับสู้แล้วเรียบร้อยโอเครับของรางวัลเลเวล20แล้วด้วยครับ นี่ครับเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวกดกลับไปที่หน้าเมนูหลักนิดนึงนะครับ นี่ครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับผมก็ เมนูด้านล่างนะครับที่มันปลดล็อกมาเมื่อกี้ก็จะเป็น Event Raid ป่าวะนี่ครับ Event Raid นะครับที่มันปลดล็อกมานะครับจะมี Challenge นะครับเดี๋ยวลองกดเข้าไปดูซิ อ๋อ Challenge อันนี้ครับผม ลองกดเข้าไปมันน่าจะให้เราไปต่อสู้ นะครับก็จัดเรียงตัวละครครับจะเอาตัวไหนเป็นแถวหน้านะครับผมก็เอาตัวแบบ ถึกๆหน่อยนะครับอยู่ในแถวหน้าเนาะแล้วก็ตัวที่แบบธรรมดาธรรมดานะครับอยู่ในแถวหลังนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ลองไปต่อสู้ดูซิ จะเป็นอย่างไรนี่ครับอันนี้รู้สึกว่าเร่งความเร็วไม่ได้เหมือนกันเนี่ยนึกว่าจะเร่งได้นะครับแล้วก็นี่ฮะมีแบบกดข้ามได้นะแต่ว่าจะต้องปลดล็อกตอนเลเวล60นะครับหรือว่าจะปลดล็อก VIP ก็เหมือนเดิมนะครับประมาณนั้น โอ้อันนี้แบบสู้แบบ หนักอยู่หนักอยู่ เดี๋ยวสู้เสร็จแล้วจะได้อะไรมานะครับเดี๋ยวรอดูนะครับแต่ผมคิดว่าตัวละครผมก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะ เอาดีเอาดี นี่แน่ โอ้โห โดนหนักเหมือนกันนะเนี่ยใช่ย่อย คือยังไม่มีตัวฮิวอะนะ โอเคเหลืออีก4ตัวเนี่ย แต่ละตัวแบบว่าโจมตีค่อนข้างแรงมากเลยครับ หนักหน่วงไปละหนึ่ง จัดไปนี่แน่สวยสวยครับผมนี่แน่ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เรียบร้อยครับผมเหลืออีก2ตัวสุดท้าย เอาดินี่แน่ โอเคสวยงาม ยังไม่ตายเว้ยโอเคเรียบร้อยชนะแล้วอ๋อได้อันนี้มาครับได้เงินแล้วก็ได้เจ้าตัวนี้ครับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับเราจะเอาเก็บไว้เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาตัวละครเพิ่มเติมได้นะ นะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยเนาะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ challenge ตรงนี้นะครับทีนี้เรามาดูเมนูฮีโร่กันนะครับกดเข้ามาครับผม อย่างที่ผมบอกว่าตัวฮีโร่เนี่ยมันสามารถพัฒนาเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ up level ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้แล้วกันกดเข้ามาครับนี่ฮะเวลาที่เราจะ up level นะครับแล้วก็กด up ตรงนี้เนี่ยครับกด up ไปเลยเห็นไหม มันก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับนี่ประมาณนี้ และทีนี้เนี่ยเมื่อเลเวลมันตันแล้วนะครับ เราสามารถพัฒนาตัวละครเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับเนี่ยโดยการกดคำว่าพัฒนานะครับ แต่ว่าจะต้องใช้เจ้าขวดนี้เห็นไหมฮะต้องเก็บสะสมมาให้ครบถึง 50 นะครับ เราถึงจะสามารถพัฒนาไปต่อได้นะครับ นะแล้วก็ใช้เงินอีก 10K นะครับ ตอนนี้ผมมีไม่ถึงไงนะครับ เวลาจะใส่ไอเทมอื่นๆให้กับตัวละครของเรานะครับ ก็กดติดตั้งอัตโนมัติได้เลยนี่ครับ มันก็จะเอาไอเทมมาแทนแล้วแค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ ค่อยๆอัปเกรดไปนะครับ ตัวไหนที่แบบว่า มันยังแบบไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็กดติดตั้งอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปว่า ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill เพิ่มเติมอยู่นะ แต่ว่ามันจะต้องปลดล็อกตามระดับ tier นะครับ ซึ่ง tier ก็เราก็คือทำการพัฒนาตัวละครนั่นแหละนะครับแล้ว tier มันจะเพิ่มนะครับผมเนี่ยตรง tier ตรงนี้นะครับ มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ แค่นั้นเองนะฮะ นี่ประมาณนี้เห็นไหมบางตัวก็จะมี3นะครับ3 skill นะครับผมก็จะปลดล็อกตามระดับ tier เหมือนกันนะครับ แค่นั้นนะ เนี่ยฮะผมอัพไปแล้วตัวนี้นะครับ tier มันก็จะเพิ่มเติมเพิ่มเติมเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับพออัพตามกำหนด tier มันก็จะปลดล็อกแล้วก็ เลเวลในส่วนของ skill มันก็จะปลดล็อกให้เราสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับโอเคทีนี้มาดูตรงกระเป๋าหน่อยนะครับกระเป๋าก็เราสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับว่าเรามีอะไรบ้างนะครับผมนี่ฮะอันนี้เป็นของใช้เนาะแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นแบบว่าเศษชิ้นส่วนของตัวละครนะครับถ้าเกิดว่าครบแล้วแล้วก็ปลดล็อกได้ในส่วนตรงนี้นะครับ นะประมาณนั้นแล้วก็มีในส่วนของตรงนี้ครับมีตลาดครับผมกดเข้ามาดูครับตลาดตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะมาซื้อของได้นะครับของที่แบบมันมีขายตรงนี้นะครับเราสามารถกด refresh ได้นะครับถ้าเกิดบางทีโชคดีเจอตัวละครแบบ4ดาว5ดาวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้เพชรซื้อได้เลยไม่ต้องไปสุ่มให้มันยุ่งยากนะครับเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยผมซื้อไปแล้วนะครับประมาณนั้นใช้เงินอย่างเงี้ยในเกมซื้อก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีให้เราซื้ออยู่นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมซื้อไป เปิดกาชาให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับอันนี้ นี่ฮะ กาชาก็นี่ครับกดเชิญฮีโร่นะครับอันนี้เลยกดเข้ามาครับมันจะมีแบบให้เราเชิญฮีโร่แบบขั้นสูงมีแบบ basic นะครับแล้วก็มีแบบมิตรภาพหรือการใช้หัวใจนะครับผมตอนนี้ผมมีแค่อันนี้อัญเชิญให้ดูแบบขำๆแล้วกันนะครับว่าเพชรผมใช้ไปหมดแล้วนะฮะ กดอัญเชิญนี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ได้ฮีโร่2ดาวมานะครับเก็บสะสมไปนะครับสามารถอัญเชิญได้10ครั้งรวดเลยก็ได้หรือว่าตรงนี้ครับมีเพชร2,200ก็สามารถอัญเชิญได้แบบ10ครั้งทีเดียวนะครับผมแนะนำเป็นเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับแล้วก็อัญเชิญขั้นสูงทีเดียวเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเจอแบบฮีโร่ที่แบบตัวแบบดาวดีๆนะครับอันดับดีๆได้นะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็มีระบบสังเวียนนะครับกดเข้ามาก็จะเป็นแบบว่าระบบที่แบบให้เราแบบไปต่อสู้นะครับไปแบบ PVP กับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับนี่ฮะตามนี้นะครับคนไทยก็เล่นเยอะอยู่นะเนี่ยเห็นไหม นะครับเพียบเลยนะตามนี้นะครับ ตัวเกมจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เปิดมาแบบ ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับก็มาสักพักแล้วแหละนะครับผมแต่ว่าผมเพิ่งจะเอามาแนะนำแค่นั้นเองนะครับก็ลองเข้ามาดูกันแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็ทีนี้ก็เนี่ยกดเข้ามาดูตรงนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เราแบบ ทำภารกิจต่างๆครับมันก็จะมีบอกนะครับว่าให้เราไปทำอะไรนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับผมกดเข้ามาดูนี่ฮะอันนี้คือมันจะแบบว่า แจกของรางวัลตามระยะเวลาไปเรื่อยๆนะครับผมเวลาที่เราล็อกอินเข้ามาเนี่ยนะครับเนี่ยฮะแล้วก็กดรับไปนะครับตามระยะเวลาที่กำหนด เนี่ยอีก8นาทีก็สามารถเคลมไอ้เจ้าตัวนี้ได้แหละนะครับ ประมาณนี้นะ นะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกมีแพ็กเกจขายของนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าดูโฆษณาแล้วก็จะได้เพชรมาฟรีๆนะครับแล้วก็มีอีเวนต์ด้านบนตรงนี้นะครับผม อย่าลืมเข้ามาดูครับอีเวนต์หลายอย่างให้เราเข้ามาแบบทำการแบบร่วมได้นะครับผมเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็เนี่ยฮะภารกิจต่างๆนะครับอันนี้ถ้าทำเสร็จก็จะได้รับของรางวัลตามนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นความสำเร็จนะครับนี่กดรับไปเลย อีก15อันเฮ้ยผมได้ฮีโร่ตัวนั้นแล้วว่ะนะฮะเดี๋ยวกดเข้ามาดูครับผมนี่ ตรงนี้ครับปลดล็อกแล้วอัญเชิญเลยนี่เห็นไหมได้มาแล้วนะครับได้มาเสร็จปุ๊บก็จะลืมเข้ามาแบบทำการ อัพนะครับผมทำการเนี่ยฮะอัพในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับไม่งั้นมันจะไม่เก่งนะฮะ นี่อัพไปเลย เอาสัก20 25แล้วกันนะ โอเคนะครับประมาณนี้แล้วก็ใส่ นี่ครับผมเวลาเราไปต่อสู้ก็จะลืม จัดทีมใหม่ด้วยล่ะนะครับ ก็ตัวเกมก็จะมีระบบประมาณนี้นะครับคร่าวๆที่มันเปิดอยู่นะครับผมส่วนอันอื่นๆก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถเปลี่ยนได้นะเนี่ยแล้วก็ไปยังที่อื่นๆได้ด้วยนะครับผมอันไหนที่แบบ ping เยอะอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปนะครับแค่นั้นเองนะครับประมาณนั้นประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวลองไปสู้อีกสักรอบแล้วกันนะครับผมมากดที่แคมเปญนะครับแล้วก็กดอันนี้กดรับของรางวัลหน่อย แล้วก็ถัดไปนี่ครับผมจัดไปโอ้ด่านนี้เหมือนจะได้แบบตัวดีหรือเปล่าเนาะใส่ชิ้นส่วนนะ มาครับลองดูแล้วกันอีกสักด่านหนึ่งเดี๋ยวผมเอาตัวละครตัวใหม่ลงไปต่อสู้นะครับ ค้นหาครับรอแป๊บหนึ่ง โอเคเรียบร้อยจัดไป เอาตัวไหนออกดีวะ ตัวนี้ โอเคแล้วก็เอาตัวนี้ลงไป นี่ครับผมจัดไปลุย very good นี่ครับผม นี่ต่อสู้แบบชิวๆเสียดายมันยังเล่นความเร็วไม่ได้เหมือนกันนะแบบสู้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดว่ะอันนี้โอ้จะตายแล้วตัวละครผม ไม่นะ โอ้ my god เออ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไอ้ตัวเนี้ยตีแรงแล้วผมเพราะว่าผมอัพเลเวลค่อนข้างเยอะแล้ว เนี่ย เกือบตาย ไม่น่ารอดโอ้ติดพิษ จัดไปเพื่อนนี่แน่ skill รุนแรง โอเคโอเค สวยงามครับผมเรียบร้อยฮะสู้เสร็จแล้วนะครับได้ของรางวัลมาโอ้ มีแบบของให้เปิดกาชาด้วยเอ้ย กดเข้ามาดูแผนที่นะฮะนี่ครับแผนที่ใหม่แล้วมันจะมีแบบว่าขยายมาดูแผนที่แล้วก็เนี่ยมันจะมีให้ต่อสู้แบบปกติแล้วก็แบบฝันร้ายนะก็คือแบบแบบว่ามันยิ่งยากขึ้นนะครับประมาณนั้นนะฮะแผนที่ก็ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับผมอ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของตัวเกมเนาะใครที่สนใจนะครับก็สามารถโหลดได้เลยนะครับลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมยังไงก็คลิปนี้ถ้าผิดพลาดอะไรตรงไหนยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมเฮ้ยผมไอ้นี่ฮีโร่ได้แล้ว ทำการแบบว่าพัฒนาได้แล้วครับผมเมื่อกี้ตัวไหนที่จะพัฒนาเนี่ยตัวนี้ กดเข้ามาดูครับพัฒนานี่ได้มาครบแล้วนะฮะก็กดพัฒนาไปเลยนี่ครับผมเห็นไหมนี่ครับ tier มันก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับประมาณนี้นะอ่ะโอเคหมดแล้วนะครับเท่านี้แหละนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จ้ะไปละสวัสดีทุกคนครับผม